สวัสดีครับ วันนี้ช่องทิปแลนดี้56 และเพจทิปค้าที่ดิน ขายที่ดินฉะเชิงเทรา ลงทุนธุรกิจที่ดิน มีที่ดินแปลงเล็กๆใจกลางเมืองมาให้ชม ที่ดินอยู่ตำบลบางขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ใกล้กับตลาดบ้านใหม่100ปีนี่เองครับ แปลงมีขนาด 99 ตารางวานะครับ มีให้เลือก 3 แปลง ขนาดแปลงเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 18 เมตร แล้วก็ลึกประมาณ 22 เมตรครับ เปิดขายอยู่ที่ตารางวาละ 10,000 บาทเท่านั้นครับ พื้นที่อยู่ใจกลางเมือง ห่างตลาดบ้านใหม่100ปีไม่ถึง 1 กิโลครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันตามแบบพื้นที่ใจกลางเมือง การเดินทางสะดวกมากครับ มาตามเส้นฉช3200 หรือเรียกว่าเส้นบางขวัญ เข้าซอยวัดสัมปทวนนอก แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายหมู่ 14 ที่ดินติดถนนสาธารณะทุกแปลงครับ ถนนสาธารณะเนี่ยมีขนาด 6 เมตร ส่วนทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเทปูนไว้ที่ 4 เมตรนะครับ สถานที่ใกล้ทั้งตลาด โรงพยาบาล โรงเรียน แหล่งค้าขาย แล้วก็สามารถไปแหล่งท่องเที่ยวได้มากมายครับ แปลงที่เหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัย แปลงเล็กๆ งบประมาณไม่สูง อนาคตพื้นที่นี้จะใกล้รถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่มีการแจ้งมาแล้ว แต่แปลงนี้ไม่ได้อยู่ในส่วนที่เวนคืนนะครับ ซื้อเก็บไว้ทำกำไรได้แน่นอน การเดินทางถ้ามาจากทางกรุงเทพก็มาเส้นสุวินทวงศ์และเลี้ยวซ้ายเข้ามาในทางเลี่ยงเมืองเส้นบางขวัญได้เลยครับ เส้นนี้สามารถออกไปวัดสมานไปพระพิฆเนศองค์ยืน หรือออกเส้น 304 ขึ้นปราจีนบุรีได้ง่ายมากครับ ไม่ต้องติดในเมือง แปลงที่ใจกลางเมืองราคาไม่เกิน 10,000 ต่อตารางวา หายากแล้วนะครับ มี 3 แปลงเท่านั้น สนใจติดต่อเพจทิปค้าที่ดิน หรือเบอร์ติดต่อท้ายคลิปได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอกันที่แปลงที่ครับ